สวัสดีตอนเย็นๆ ไม่เย็นแล้วครับมืดนะครับ ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพัน ยี่สิบเอ็ด ครับ เวลาตอนนี้ก็ สิบเก้า หนึ่งหก สิบเก้า สิบหก นาทีโดยประมาณนะครับ จะมาเล่นลูกกลิ้งเหมือนเดิมครับ นะครับ ตอนเย็นนะครับล้อเล็กนะครับ ใครที่เล่นท่ายืนยังไม่คล่อง หรือว่าเล่นยังไม่ได้ ลงยังไม่สุดมาครับ มาดูกันครับ ล้อเล็กเนี่ยจะลงได้สุดดีมากครับ นะครับ อ่ะเริ่มครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงในสามนาทีนี้ครับ ยกแรก แหกหมานภาษาอีสานว่าครับ เริ่มครับ ไม่ต้องรีบนะครับ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ กั้นลมหายใจไว้ อ่ะเริ่มครับ ตัวลอยครับ อ่าหนึ่งครั้งนะครับ หายปอดด้วยไปด้วยครับ สองครั้งครับ สองแล้วนะครับ สามครั้ง ดันออกไปเนี่ยเก่งไว้สักระยะหนึ่งค่อยดึงกลับมาก็ได้นะครับ ถ้าใครที่ทำได้แล้วก็แข็งแกร่งแล้วนะครับ กั้นไว้สักระยะหนึ่งครับ สี่ครั้ง ห้าครั้ง ขึ้นเร็วครับท่ายืนรับประกัน ขึ้นเร็วมาก กล้ามเนื้อครับ บึ้งเลยครับ หกครั้ง เจ็ดครั้ง แปด ดันจะต้นแตก <laughs> ลังคนว่า อันนี้ผมพูดตลกนะครับ เก้า สุดท้าย สิบ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ